อิหม่ามชาวปากีสถานที่อาศัยอยู่ใน italy มาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ได้กล่าวธรรมเทศนาอย่างดุเดือด เขากล่าวว่า มุสลิมทุกคนต้องต่อสู้กับผู้ไม่ศรัทธา ไม่เช่นนั้นจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ ในวันถัดมา แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายกรัฐมนตรี italy จอร์เจีย เมโลนี ได้ตัดสินใจอย่างกล้าหาญ เธอสั่งเนรเทศเขาเป็นการส่วนตัว ไม่มีการรอ ไม่มีดราม่า แค่ลงมือทันที และนี่คือคำถามสำคัญ ชายผู้นี้อยู่ใน italy มานานถึงสามทศวรรษ เขาสร้างชีวิตที่นั่น แต่แค่คำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เขาก็ถูกส่งตัวกลับ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ เสรีภาพในการพูดควรถูกคุ้มครองคำพูดแห่งความเกลียดชังหรือไม่ หรือความปลอดภัยของชาติควรมาเป็นอันดับแรกไม่ว่าใครก็ตาม บางคนบอกว่าเมโลนีทำถูกต้อง บางคนคิดว่ามันรุนแรงเกินไป แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจน ยุโรปกำลังขีดเส้นแบ่ง ตอนนี้ลองถามตัวเองดู คุณสนับสนุนการตัดสินใจของเธอหรือไม่ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในประเทศของคุณ คุณอยากจะให้รัฐบาลทำอย่างไร คอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะคะ นี่คือความยุติธรรมหรือแค่เกมการเมือง